สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับพอดแคสต์ Envi Near Me กันอีกครั้งนะคะ โดยวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เขาเนี่ยได้ประสบปัญหาแบบใกล้ตัวสุดๆเลยค่ะ ยินดีต้อนรับคุณหม่อนไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้รับเชิญมาในวันนี้ค่ะ
คือเราคุยกันเบื้องหลังแล้วแบบโอ้โห คุณเจอมาหนักมากจริงๆค่ะกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไหนคุณลองเล่าให้คุณผู้ชมดูหน่อยได้ไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ได้เลยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า Monmai เนี่ยเป็นคนแพ้ฝุ่นอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นฝุ่นธรรมดาเนี่ยก็จะรู้สึกแบบคัดจมูกแล้วก็จามได้ง่ายนะคะ ยิ่งเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยยิ่งหนักเลยค่ะ เมื่อแบบปลายปีที่แล้วนะคะ ทุกคนจะทราบว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันขึ้นสูงมากๆเลยนะคะ ในแอปก็จะเตือนเนี่ย ซึ่งเราก็อยู่ที่ศรีราชานะคะ มันเป็นสีแดง สีส้ม แล้วก็สีเหลืองนะคะ สลับกันไปเลยค่ะ
โอ้โห งั้นคุณหม่อนไหมเวลาออกจากบ้านเนี่ยก็ต้องใส่หน้ากากตลอดเลยสิ
ใช่เลยค่ะ ต้องใส่หน้ากากสองชั้นเลยนะคะ ถ้าวันไหนที่เป็นสีแดงนะคะ แล้วแบบเป็นคนที่ผิวเนี่ยไวต่อฝุ่นด้วยไหมคะ พอแบบช่วงช่วงนั้นเนี่ยก็จะแบบว่ารู้สึกแบบแป๊บๆที่ผิวนะคะ มันจะแบบแสบๆคันๆนะคะ
โห มันหนักมากเลยนะคะคุณหม่อนไหม
ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ จะเริ่มแบบมีอาการจมูกบวมนะคะ แล้วก็เจ็บคอตามมาค่ะ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจของเรามากๆเลยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยที่หนักไปกว่านั้นก็คือสิวค่ะทุกคน มันเป็นสิวแบบสิวอักเสบด้วยแบบเยอะมาก มีทั้งแบบบนข้างบนแล้วก็ตรงแก้มนะคะ ซึ่งตอนปิดเทอมเนี่ยเราก็ต้องกลับไปหาหมอที่คลินิกนะคะ แล้วก็ไปทำทรีทเมนต์ไปกดสิวอะไรเนี่ยแบบนานมากๆเลยนะคะ กว่าจะหาย ซึ่งตอนนี้ก็ยังแบบยังมีรอยสิวอยู่เลยนะคะ รักษาแบบต่อไปเลยยาวๆนะคะ ทุกคนก็จะแบบทราบดีว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันส่งผลในระยะยาวมากๆเลยนะคะ
โอ้โห นี่คือเสียงของคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆนะคะเนี่ย แล้วตอนนั้นนะคุณหม่อนไหมจัดการยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ตอนนั้นนะคะ ก็พยายามอยู่ห้องค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องฟอกอากาศนะคะ อยากจะให้ทุกคนแบบตระหนักถึงเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบไมครอนที่เล็กมากๆ เล็กกว่า พี เอ็ม สิบ อีก มันเล็กกว่าเส้นผมเราแบบเรามองไม่เห็นเลยนะคะ ก็อยากจะพยายามแบบให้เราทุกคนนะคะ ลดการเผา ลดการแบบให้มันเกิดมลพิษทางอากาศนะคะ ซึ่งทุกวันนี้มันก็ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ ก็อยากจะให้แบบ พี เอ็ม มันแบบหายไปก็พยายามช่วยๆกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ได้มาแชร์ในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณหม่อนไหมมากเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์เหล่านี้ให้พวกเราฟังเพราะทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันไม่ใช่แค่ปัญหาเล็กๆ แต่มันอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ๆสำหรับใครหลายๆคนค่ะ วันนี้รายการ Envi Near Me ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ